ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเกิดเหตุความไม่สงบครับคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่สองอำเภอรวมๆแล้วเจ็ดจุดด้วยกันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับโดยงานด้านความมั่นคงก็เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายก่อนถึงเดือนรอมฎอนครับ หน่วยงานความมั่นคงการพื้นที่เพื่อให้ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบบริเวณถังขยะหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เส้นทางไปโรงพยาบาลยี่งอครับพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลยี่งออำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสหลังจากเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจภูธรยี่งอได้รับแจ้งเกิดระเบิดดังขึ้น เบื้องต้นพบรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณหน้าร้านได้รับความเสียหายจึงกันพื้นที่ให้ชุดเก็บกู้เข้าไปตรวจสอบในช่วงเช้า
และในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะห่างจากจุดแรกประมาณ สามร้อย เมตร ยังเกิดเหตุระเบิดภายในถังขยะ ด้านหน้าสำนักงานปศุสัตว์อำเภอยี่งอ รวมถึงมีเหตุระเบิดภายในถังขยะ หน้าร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ เหตุระเบิดริมถนนก่อนถึงสะพานเหล็กใกล้หอนาฬิกา และระเบิดลูกที่ห้า บริเวณพุ่มไม้ริมถนน ก่อนถึงทางออกอำเภอยี่งอ ซึ่งระเบิดทั้ง ห้า จุดนี้นะคะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด สามารถบันทึกพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้สองคน ขณะที่ขี่และซ้อนท้ายจักรยานยนต์นำระเบิดมาวางไว้
ส่วนพื้นที่อำเภอระแงะนะครับผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณร้านขายของชำหมู่ที่เจ็ดตำบลตันหยงมัสเบื้องต้นพบสินค้าภายในร้านซึ่งอยู่เป็นชั้นๆได้รับความเสียหายและเกิดเหตุระเบิดภายในถังขยะตรงข้ามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสามตำบลตันหยงมัสไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในสองอำเภอของจังหวัดนราธิวาสรวมเจ็ดจุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อเหตุความรุนแรงครับต้องการจะสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนครับ